สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพารีวิวรถสปาร์ค สิบห้า ไอ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มันก็ค่อยอย่างนั้นนะครับ โล โลครับโลโลน้ำเงิน แล้วก็ ท่อนะครับท่อ ท่อเดิมแต่ใส่ไปกล้วย แป๊บหนึ่งนะครับ อืมครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ เปิดห้องรถให้ดูครับ นี่ไงครับมะม่วง ครับ ดูนี้ครับ ดูนี้ครับ ในคลิปฮอตเดย์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงมีเท่านี้กันแล้วครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยครับ บาย